สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการยิงในระยะประชิดนะครับให้สำหรับคุณผู้ชมมือใหม่นะครับที่เพิ่งหัดเล่นหรือว่ายังมีปัญหาในเรื่องการยิงในระยะใกล้ว่าเอ้ยทำไมเราสู้เขาไม่ได้ในระยะประชิดนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับจัดไป iOS สามารถโหลด SausageMan ได้ทาง App Store นะครับ ส่วน Android นะครับสามารถโหลดได้ทางแอป TapTap ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะใส่ไว้ในคำอธิบายคลิปไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีช่องทางการเติมเกม SausageMan นะครับเป็นเว็บเติมหลักอย่างเป็นทางการของเกมเลยนะฮะเติมง่ายเลือกได้หลายช่องทางนะครับสะดวกปลอดภัยชัวร์นะครับลิงก์ของเว็บเติมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description box ให้นะครับตอนนี้นะครับทางเกม SausageMan นะครับได้มีกิจกรรมนะครับแจกชุดฟรีนะครับก็จะเป็นชุดนี่เลยนะครับเซตหมาป่าล่าสัตว์นะครับเป็นชุดฟรีที่เท่มากนะผมบอกเลยนะครับวิธีการได้รับชุดนะครับก็คือจะให้เรานะครับไปเก็บพลั่วนะครับจะมี drop ตาม map ทั่วไปนะครับให้ครบจำนวนน่าจะ120นะครับที่มีตัวเลขอยู่ข้างล่างนะฮะถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าพลั่วมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคครับผมอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาหาปืนกันก่อนนะครับซึ่งปืนที่ยิงในระยะประชิดที่ดีนะครับแล้วก็หาได้ตาม map ทั่วไปนะครับก็คือ UMP นะครับแล้วก็อีกปืนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเวกเตอร์นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบปืนไหนก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับส่วนตัวผมชอบทั้ง2อันเลยคือแล้วแต่อารมณ์นะครับอยากเล่นอันไหนก็คือเล่นอันนั้นนะฮะมันก็ดีทั้ง2ปืนนะครับแล้วทั้ง2ปืนนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับส่วน grip ที่ผมแนะนำในระยะประชิดนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นเลเซอร์ดีกว่าครับ grip เลเซอร์ นี่เลยครับ grip เลเซอร์ดียังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่า grip เลเซอร์อันนี้นะครับจะช่วยทำให้เรายิงโดยที่ไม่เข้า scope นะครับจะทำให้เรายิงดีขึ้นนะก็คือเรายิงอย่างเงี้ย ลูกกระสุนมันจะเกาะกลุ่มกันมากกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ grip เลเซอร์นะก็เป็น grip ที่เหมาะสำหรับปืนระยะประชิดนะครับทุกอย่างเลยนะแล้วก็ส่วนแม็กนะครับก็จะเป็นแม็กทองดีสุดนะครับรองจากแม็กทองก็คือแม็กอันนี้นะครับแม็กดำอันนี้นะครับรองจากแม็กทองก็คืออันนี้นะแต่แม็กทองอ่ะมันจะเพิ่มกระสุนเยอะกว่านะครับเยอะกว่าแม็กดำธรรมดานะส่วนปลายปืนนะครับที่ดีที่สุดนะครับก็เป็นเก็บเสียงครับเก็บเสียงทองอันนี้ครับคือดีที่สุดรองลงมาก็เป็นปลอกเก็บเสียงธรรมดาก็ได้นะครับนี่นะครับปลอกเก็บเสียงของปืนกลมือนะครับมันก็จะช่วยทำให้เวลาเรายิงแบบไม่เข้า scope อะลูกกระสุนมันก็จะเกาะกลุ่มกันดีกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเจออะไรก็ใช้ไปเถอะครับผมว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะครับนิดๆหน่อยๆนะแต่ที่เห็นผลก็คือเลเซอร์นะแล้วก็ grip ทองเนี่ยดี grip ทองอ่ะจะเหมือน compen นะครับรวมกับเก็บเสียงนะมันก็คือจะได้รับความสามารถของทั้ง2 grip รวมกันเป็นอันเดียวเลยนะแบบ 2 in 1 ประมาณนั้นโอเคถือว่าเข้าใจกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเวกเตอร์อ่ะผมแนะนำว่าเราควรจะมีแม็กนะครับอย่างน้อยก็คือแม็กดำนะเพราะว่าเวกเตอร์ลูกกระสุนมันน้อยครับมันยิงปึ๊ดเดียวคือหมดเลยเห็นไหมดูเนี่ย เนี่ยมันเร็วมากนะคืออัตราการลั่นกระสุนของเวกเตอร์มันจะไวกว่า UMP นะครับแล้วก็การลั่นกระสุนนะครับของเวกเตอร์จะเร็วกว่า UMP นะครับแต่คนส่วนใหญ่อะเขาชอบใช้ UMP กันมากกว่านะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะอาจจะเป็นเพราะว่าเวกเตอร์เงี้ยถ้าเกิดว่าเรายิงพลาดอะก็คือมันเสียเวลาเปลี่ยนลูกครับเพราะว่าลูกกระสุนมันออกไวมากนะครับดูดิ เนี่ยแต่ว่ามันแรงนะถ้ายิงโดนหัวนะ ถ้าเราไม่มีแม็กอย่างเงี้ยคือเรายิงพลาดเนี่ย ในชุดแรกเนี่ย ลูกกระสุนมันหมดเร็วครับแต่ UMP อ่ะลูกกระสุนมันเยอะกว่านะคือเทคนิคที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับจะเป็นเทคนิคเขาเรียกว่า jump shot นะครับไม่ใช่ fly shot นะ fly shot ก็คือกระโดดยิงกลางอากาศซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูหรือว่าใครยังทำไม่เป็นนะครับผมก็มีคลิปสอนนะครับเทคนิคนี้นะครับอยู่ในช่องนะก็ลองไปหากันดูนะครับส่วนเทคนิคนี้นะครับเขาเรียกว่าเทคนิค jump shot นะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะให้เพื่อนๆนะครับเห็นช่องนี้ไหมครับช่องทางเดินนะครับให้ฝึกกระโดดนะครับกระโดดแค่จังหวะเดียวนะครับอย่างเงี้ย แล้วก็กลับนะครับ นี่ครับไปกลับเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะคล่องนะผมเชื่อว่านะหลายๆคนเนี่ยจะติดกระโดดอย่างนี้ อย่างเงี้ย เนี่ยกดเบิ้ลนะหลายๆคนจะติดอย่างนี้แน่นอนซึ่งผมก็เป็นเหมือนกันนะครับให้เราลองฝึกครับกระโดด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 ไปกลับอย่างนี้นะครับ จนกว่าเราจะคล่องนะครับ เห็นไหมผมยังเผลอกดเลย เนี่ยลงแล้วค่อยกดลงแล้วค่อยกดถึงพื้นแล้วค่อยกด ถึงพื้นแล้วค่อยกดกดโดดใหม่โดดใหม่เป็นจังหวะอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มคล่องแล้วนะครับ ให้เราลอง ทำอย่างนี้นะครับกระโดด ยิง นี่นะครับฝึกกระโดดอย่างนี้นะครับ นี่ ก่อนที่เราจะยิงอ่ะให้เราฝึกคุมเป้าก่อนดีกว่านะครับก็คือให้เรากระโดดนะครับแล้วก็พยายามเล็งเป้าไปที่ตัวหุ่นนี้นะครับนี่กระโดดแล้วหัน อย่างนี้นะครับปึ๊บ นี่ครับพยายามเล็งอย่างนี้ไว้นะครับ กระโดดแล้วเล็งหุ่นนะครับ ไปทั้งไปแล้วกลับเลยนะครับจนกว่าเราจะคล่องนะครับ โอ้โหเนี่ยผมชอบไปกดเบิ้ลเห็นไหม เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากระโดดในจังหวะไม่ดีอ่ะมันจะเป็นกระโดดอย่างนี้นะผมว่ามันเป็นเทคนิคที่ต้องใช้ความสามารถแล้วก็ต้องใช้เวลาฝึกพอสมควรนะเพราะอะไรผมถึงบอกว่าไม่ให้กระโดดเบิ้ลแล้วยิงเพราะว่ามันยิงไม่ได้ครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันยิงไม่ได้มันต้องรอให้กระโดดถึงพื้นก่อนถึงจะยิงได้ถ้าเรากระโดดเบิ้ลอย่างเงี้ย เรากระโดดจังหวะเดียวอ่ะเราสามารถยิงเขาได้ครับอย่างเงี้ย เนี่ย เงี้ย เทคนิคการใช้ jump shot ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งผมว่ามันเป็นเทคนิคที่ทำให้ศัตรูจะยิงเรายากขึ้นนะลองนึกภาพตามผมนะครับสมมุติว่าเรายืนยิงเขาอย่างเงี้ยแบบอยู่นิ่งๆเลยนะกับเรากระโดดโยกเงี้ย เขาต้องเสียเวลาในการหันเป้าตามเราเห็นไหมปุ๊บ เราจะใส่เทคนิคไปก็ได้นะครับแบบกระโดดยิงปุ๊บหลบกระโดด สองจังหวะ กระโดดกระโดดยิงหลบ นี่เนี่ยเวลาเปลี่ยนลูกเงี้ยเห็นไหมให้เรากระโดดอย่างนี้นะครับกระโดดเบิ้ลเพื่อเป็นการหลบลูกกระสุนนะครับไม่ให้ลูกกระสุนโดนหัวเรานะ แล้วก็โดดยิงต่อ เห็นไหม เนี่ยเทคนิคเนี้ยนะครับผมแนะนำเลยนะมันเป็นเทคนิคที่ดีมากนะครับเพราะว่าผมอ่ะเคยใช้บ่อยนะครับแล้วก็ทำให้ผมชนะศัตรูได้ในหลายสถานการณ์นะครับเทคนิค jump shot นี้นะครับลองดูนะครับ กระโดด พยายามกระโดดแล้วก็เล็งเป้าไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะยิงนะเนี่ยพอเราเริ่ม control ได้แล้วเราค่อยยิงนะครับกระโดดไปเรื่อยๆซ้ายขวาซิกแซกนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่านะครับคุณผู้ชมมือใหม่อ่ะ หรือว่าคุณผู้ชมที่ไม่ได้เล่น gyro อ่ะ จะเป็นอย่างนี้นะ สมมติว่านี่คือศัตรูใช่ไหมเราเดินอยู่ดีใช่ไหมปุ๊บพอเจอศัตรูปุ๊บอ่ะยิง เนี่ยตัวมันจะอยู่นิ่งอ่ะยิ่งเป็นคุณผู้ชมที่เล่น2นิ้วแบบไม่ใช้ gyro อ่ะมันจะทำให้เราเคลื่อนที่แล้วยิงไปด้วยไม่ได้นะครับอันดับแรกเลยนะผมอยากให้คุณผู้ชมมือใหม่ลองไปหัด gyro กันดูก่อนนะครับเพราะว่าการที่เราใช้ gyro อ่ะในระยะประชิดอ่ะมันจะทำให้เราสู้กับคู่ต่อสู้ได้ง่ายกว่าการที่เราไม่ใช้ gyro แล้วไปยิงเขาดื้อๆนะครับสมมุติว่าผมใช้ gyro เวลาเจอคนที่ไม่ใช้ gyro เงี้ยเหมือนง่ายๆว่าก็คือผมมาได้เปรียบเขายิ่งในระยะประชิดนะครับจะยิ่งเห็นผลเลยถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคนที่ใช้ gyro คล่องๆในระยะใกล้นะถ้าคุณไม่ได้ใช้ gyro คุณจะไม่มีวันหันทันเขาเลยอันเนี้ยแบบจริงจังเลยนะเพราะว่ามันเป็นระบบที่ดีนะครับก็คือ gyro เนี่ยถ้าคุณอยากจะเป็นนักแข่งหรือว่าคุณอยากพัฒนาตัวเองให้ยิงแม่นขึ้นบังคับตัวละครพลิ้วขึ้น gyro ครับยังไงก็ต้องใช้ gyro นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนเล่น iPad มันจะมีอย่างนี้เอาพี่ถ้าเกิดว่าผมเล่นใน iPad เงี้ยผมใช้ gyro ยังไงอันนั้นมันยากนะครับถ้าเกิดว่าเป็น iPad นะถ้าเกิดใช้ iPad การบังคับ gyro มันจะยากนะผมเข้าใจเพราะว่ามันหนักใช่ไหมแต่ทำยังไงให้แบบเราบังคับตัวละครหันซ้ายขวาแล้วยิงไปด้วยได้ก็คือคุณต้องเล่นประมาณ4นิ้วแล้วคุณต้องเอาปุ่มกระโดดไปไว้ข้างบนคือใช้นิ้วชี้กดกระโดดแทนนึกภาพออกปะใช้นิ้วชี้กดกระโดดปุ๊บแล้วก็เอานิ้วโป้งหันจอ เนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับคนเล่นในโทรศัพท์ผมแนะนำนะครับว่าให้ไปลองฝึก gyro ถ้าเกิดใครยังไม่รู้วิธีหา gyro หรือว่ายังไม่รู้วิธีฝึกผมก็ได้ทำคลิปแนะนำเอาไว้นะครับก็ลองค้นหาที่ช่องดูนะครับเพราะว่าผมได้ทำไว้แล้วนะโอเคประมาณนี้ครับซึ่งเทคนิคการยิงในระยะประชิดของเกมเนี้ยมันจะมีไม่เยอะมากนะครับก็จะมีการ นี่ครับ jiggle movement ก็คือการเดินซ้ายขวาแล้วก็ยิง อันนี้ก็ให้เราฝึกเดินซ้ายขวาก่อนนะครับเดินอย่างนี้นะครับไม่ใช่อย่างนี้นะ ไม่ใช่อย่างนี้นะ ซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาเนี่ย ถ้าเดินอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเดินในกรอบเนี่ย พยายามเดินครับ อันดับแรกก็เดินไปก่อนนะครับ พอเริ่มเดินได้ปุ๊บให้เรา control เป้านะครับ ตาม นี่ครับ นี่ผมแนะนำนะครับว่าพยายามเล็งที่หัวไว้นะครับถ้าเกิดว่าเริ่มคล่องแล้วนะครับก็ให้เราลองยิงได้เลยครับ นี่เดินแล้วยิง ประมาณนี้ครับยิงไปเรื่อยๆครับวันหนึ่ง ซ้อมไปครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเก่งขึ้นนะครับคุณต้องพยายามซ้อมนะครับไม่มีใครที่เกิดมาแล้วก็เก่งเลยนะทุกคนล้วนต้องพยายามหมดทุกคนนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมมือใหม่ที่อยากพัฒนาตัวเองตรงนี้ด้วยนะฮะโอเคนะครับก็ ระยะประชิดเราก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ2เทคนิคก็คือ jump shot นะครับแล้วก็ jiggle movement นะครับก็คือการโยกยิงนั่นเองนะครับคือทำยังไงก็ได้นะครับให้เราไม่ยืนยิงเขานิ่งๆอ่ะแบบเนี้ย เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไปยืนยิงเขานิ่งๆเงี้ย แล้วถ้าเกิดเขากระโดดใส่คุณนะหรือว่าเขาโยกอย่างเงี้ยคุณทำยังไงอะอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยกว่าเราจะยิงได้เนี่ยตายห่าตายแล้วแล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งนะครับของคุณผู้ชมมือใหม่นะครับผมเชื่อว่าเป็นกันหลายคนมากก็คือการเล็งเป้าต่ำ อย่างเงี้ย เวลาเดินเนี่ยอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยเนี่ยเล็งเป้าต่ำ เวลาคุณเจอศัตรูเงี้ยกว่าคุณจะยิงหัวเขาเนี่ยเขาซัดคุณร่วงไปก่อนแล้ว แล้วก็มีปัญหาหนึ่งที่มีคนเคยถามผมมาว่าทำไมผมยิงพร้อมเขาแต่ทำไมผมตายก่อนอันนี้มันก็เป็นไปได้หลายอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือเขาอาจจะใส่เกราะ3แล้วคุณอาจจะใส่เกราะ2ประมาณนี้คือเกราะต่างกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขายิงโดนหัวแต่คุณไม่ยิงโดนหัวเขาผมเลยแนะนำว่าเวลาเราเดินอ่ะให้เรายกเป้าขึ้นมาเหนือหัวนะครับประมาณนี้นะครับ พยายามยกนะครับยกเป้าอย่าไปกดลง จุดที่ทำ damage ที่ดีที่สุดของเกมนี้นะครับก็คือหัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากเก่งคุณต้องฝึกยิงหัวนะเกมยิงทุกเกมนะครับคนที่เก่งก็คือคนที่ยิงหัวแม่นนะครับพยายามครับผมเนี่ยลองดู damage ก็ได้นะครับเนี่ยหัว66ตัว33เห็นไหม ยิงหัว2นัดมันก็ตายแล้วเห็นไหมปึกปึก เนี่ยยิ่งเป็นปืนนี่ด้วย ปึ๊บกระโดดยิงยิงเข้าไปเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวก็ร่วง เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม คือเวกเตอร์อ่ะยิงหัวเข้า66 UMP เข้า76ปกติอ่ะลูกฟ้ามันจะแรงกว่าลูก9นะแต่ทำไมปืนนี้มันแรงกว่าวะปกติเวกเตอร์มันจะแรงกว่าไม่ใช่เหรอก็คือ damage ต่อนัดอ่ะ UMP โดนหัวแรงกว่านะครับประมาณ10 damage 66กับ76แต่เวกเตอร์ลูกกระสุนลั่นหมดเร็วกว่านะครับ เห็นไหม แล้วก็ คือลูกกระสุนเวกเตอร์อ่ะมันจะรัวกว่าถ้าเกิดว่ายิงวัดกันในระยะประชิดนะครับถ้าเวกเตอร์ลูกโดนหัว2นัดก่อน ปึ๊บ UMP ก็สู้ไม่ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ คือลูกกระสุนอ่ะมันหมดเร็วกว่ายิ่งปืนไหนลูกกระสุนรัวกว่าก็ยิ่งตายเร็วกว่านะ แต่มันก็อยู่ที่การวางเป้าด้วยครับพยายามวางเป้าให้อยู่ที่หัวศัตรูนะโอเค เราก็ผ่านไปสำหรับ2ขั้นตอนแล้วนะแล้วมันก็จะมี drop shot นะแต่ drop shot อ่ะมันจะใช้ได้บางสถานการณ์นะครับสมมติว่าเรายิงอยู่ปุ๊บ ลงไปนอน เราต้องรีบกระโดดหลบขึ้นมาเลยนะ Drop shot กระโดดออกมาเลยเนี่ยอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าลงไปนอนยิงค้างนะอย่างเงี้ยแตก นะครับ ยิงอยู่ปุ๊บ drop shot ยิงกระโดดหลบ ถ้าเกิดว่าคุณ กดนอนอีกทีนึงเนี่ยมันจะแบบเสียเวลาลุกขึ้นมาเห็นไหมปุ๊บแล้วกดนอนอีกทีนึง ให้คุณกดกระโดดนะเนี่ยกดกระโดดปุ๊บมันขึ้นมาเลยมันไวกว่า นอนไปปุ๊บกระโดด กระโดดอย่าไปนอนแช่ค้างครับแต่ว่า drop shot อ่ะผมจะแนะนำให้ฝึกเป็นอันสุดท้ายนะเพราะว่าเกมเนี้ยไม่ค่อยมีคนทำคือมันมีโอกาสชนะเขาอ่ะได้น้อยกว่าไอ้2เทคนิคแรกที่ผมสอนไปนะครับแต่แบบใครอยากเท่ก็ฝึกได้นะแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะแต่ก็ใช้ได้นะแต่บางครั้งซึ่งผมเคยใช้เทคนิค drop shot นะตั้งแต่ผมเคยเล่นเกมนี้มาผมเคยใช้สำเร็จประมาณ2ครั้งในหลายๆครั้ง <laughs> มันก็ช่วยได้นิดหน่อยครับถ้าเกิดอยากฝึกก็ได้ครับดีกว่าไม่เป็นเลยนะฮะก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับเทคนิคในระยะประชิดที่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับก็คือ jump shot นะครับ jump shot แล้วก็การโยกยิง jiggle movement นะครับโอเคครับแต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันนะครับผมก็ขอให้คุณผู้ชมมือใหม่นะครับตั้งใจฝึกนะครับถ้าอยากเก่งนะครับก็ต้องให้เวลากับตัวเองครับอย่าเพิ่งท้อครับไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากเตือนแล้วก็ให้จำไว้เลยนะครับก็คือการยิงหัวการวางเป้าอย่าวางเป้าต่ำนะครับเวลาเดินอย่าไปมองดินนะครับเราไม่ได้จะหากบกินนะเราจะยิงคนเราต้องมองข้างบนนะครับมองหัวเขาไว้ครับ ยิงเกมนี้ยิงหัวง่ายด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องของผมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู